เมืองชากังราวนะครับ ของไพร่ฟ้าพสกนิกรนะครับ งานนะครับในช่วงของพิธีเปิดงานประเพณีนบพระ-เล่นเพลง และงานกาชาดประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ของจังหวัดกำแพงเพชรนะครับ
ค่ะซึ่งจะมีถึงแปดท่านได้รับทราบกันต่อเนื่องด้วยนะคะ
นำขบวนพุทธบูชากองทัพธรรมของเจ้าเมืองชากังราวเสด็จโดยเครื่องพุทธบูชาและเหล่าทหารกล้าข้าทาสบริวารตามด้วยขบวนเสด็จฝ่ายในของธิดาวังสะมนประทับบนพระราชมาลาพร้อมพร้อมด้วยเครื่องกัลปนาบุญประกอบด้วยพนมเบี้ยหมอนนั่งหมอนนอนถวายเป็นพุทธบูชาพระบรมสารีริกยิ่งนบพระ-เล่นเพลงกำแพงเพชร
ที่ งดงามนะคะค่ะอาจจะดูบรรยากาศท่ามกลางความชุ่มฉ่ำในวันนี้ด้วยนะคะ
แก่นางสกาวปรางจงสวัสดิ์พุทธัง เป็นการจำลองขบวนโบราณที่มีคูน้ำและคันดินล้อมรอบชั้นเดียวเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้ากว้างประมาณแปดร้อยเมตรยาวประมาณเก้าร้อยเมตรปัจจุบันคือบ้านเทพนคร
ไว้
เครื่องบรรณาการนะคะค่ะก็เป็น เหมือน การ พบนะคะหรือว่าจะเป็นการ สักการะนะคะค่ะจาก นำมาเมืองนั้นๆด้วยนะคะสำหรับการ
ใช่แล้วครับ
บรรวิจิตรบรรจงของลายผ้านะคะ
เป็นขบวนบายสี งามวิจิตรประดิษฐ์ศิลป์แผ่นดินพานเรืองตระการกันทลีบายสีขวัญนกบูชาพระศาสดาเรืองสวรรค์พุทธศาสตร์พิล่าธรรม เป็นขบวนเจ้าเมืองแสนตอที่เสด็จพร้อมพระชายาข้าทาสบริวารอัญเชิญเครื่องพุทธบูชาอันได้แก่พนมธูปพนมเทียน
และลำดับจากนี้ไปนะคะขบวนของเจ้าเมืองแสนตอนะคะจะ หายเครื่องราชบรรณา
จังหวัดกำแพงเพชรขอเชิญเที่ยวงานประเพณีนบพระ-เล่นเพลง และงานกาชาดประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ตั้งแต่ สิบห้าถึงยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์นี้ ณ หน้าที่ว่าการอำเภอเมืองกำแพงเพชรร่วมพิธีบวงสรวงกษัตริยาธิราชทำบุญตักบาตรเสริมมงคลในวันมาฆบูชาลุ้นรับรางวัลร้านมัจฉาและสลากกาชาดการกุศล